ท่อ เอส ซี นะครับ ค่อนข้างที่จะดุดันนะครับ และก็ เสียงที่ทุ้มออกจากเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ โอเคครับเสียงแรง สวัสดีครับพบกับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมา วิเคราะห์ว่ารถรุ่นนี้ยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ เป็น รถที่อ่ายังน่าเก็บอยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเจ้า Kawasaki นะครับ Kawasaki z แปดร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นรถอ่าปลายปี สองพันสิบสี่จุดห้า นะครับ แต่ก่อนที่จะมีรถ z แปดร้อย มันเคยมี z เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ดูว่า มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมก็จะอธิบายนะครับ ตัวนี้คือ z แปดร้อย นะครับโฉมปี สองพันสิบสี่จุดห้า นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ รถค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของมันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อาจจะพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันนะครับ ของ Kawasaki z แปดร้อย ว่ายังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ คือ ตัวนี้ข้อดีของมันคือได้ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ upside down หัวกลับ upside down นะครับ เป็นแกนสีทองของเฉพาะปีนี้นะ แต่ ข้อเสียคือจะมีเป็นคาลิปเปอร์จะยังเป็น Axial Mount ยังไม่เป็น Radial Mount นะครับ คือยังไม่ใช่ขา Radial Mount นะครับ จานดิสเป็นจานดิสธรรมดายังไม่ใช่จานดิสแบบ floating นะครับ แล้วก็จะมีหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเรียงนะครับ แบบ ดี โอ เอช ซี นะครับ ระบายความร้อนด้วย น้ำนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ อ่าส่วนปั๊มบนนะครับจะเป็นปั๊มนิชชินนะครับเป็นนิชชินน่าจะเป็นเบอร์ อะไรนั่นนะ เบอร์สิบเจ็ดนะครับเป็นนิชชินเบอร์สิบเจ็ดนะครับที่ติดมากับเจ้า z แปดร้อย นะครับ แล้วก็จะเป็นแฮนด์นี่เป็นแฮนด์แต่งนะแฮนด์เดิมป่ะเนี่ย แฮนด์แต่งนะครับเป็นแฮนด์ทรง street นะครับให้อารมณ์เหมือนจะหมอบเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ จะมีกระจกมองข้างที่เป็นกระจกแต่งนะครับปกติมันจะมีกระจกมองข้างอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โช้คนะครับที่ผมว่า upside down ไม่ใช่อ่าระบบการสะเทือนที่มันค่อนข้างที่จะดีอย่างเดียวมันสามารถปรับ rebound หรือ preload ได้นะครับมีสกรูปรับนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้เป็นสกรูปรับนะครับ โอเคนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะมีชิวเล็กๆนะครับ ตัวนี้ เขาบอกว่ารถนี้ให้นิยามมันว่าเป็นรถที่มัน aggressive design คือรถที่มันค่อนข้างที่จะดุและก้าวก้าวร้าวนะครับ ทำให้ออกแบบมาให้มันดุดันนะครับอ่าเหมือนสไตล์รุ่นพี่ใหญ่เหมือน Z พันนะฮะตัวนั้นนะครับคือ Z พัน นะครับ แต่มีอีกตัวนึงนะครับใหม่กว่าตัวนี้คือจะเป็น Z เก้าร้อย นะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว ข้อแตกต่างก็ จะอธิบายในต่อไปนี้นะครับข้อแตกต่างของ Z เก้าร้อย กับ Z แปดร้อย ที่เราเจอคือหนึ่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักที่หายไปนะครับ สองนะครับอ่าจะมีความ น่าจะเป็นมิตรกว่าผู้ขับขี่กว่าเดิมเพราะมันจะต่ำกว่านะครับ Z เก้าร้อย Z แปดร้อย จะสูงนะครับ balance รถนะครับ แล้วก็ท้ายที่เปลี่ยนไปนะครับท้าย เปลี่ยนไปนะครับ ก็มีระบบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ส่วนมากไม่แตกต่างกันมากนะครับ โอเค วงล้อก็สามารถยัดได้ถึงสองร้อยเลยนะให้ผมเคยเจอนะครับ เพราะว่ามันใส่ยางใหญ่ได้ คราวนี้ก็จะมีระบบการสะเทือนหลังนะครับ นี่ครับการสะเทือนหลังแบบ sub tank นะครับสามารถปรับสปริง preload ได้นะครับว่าความต่ำสูง เป็นยังไงนะครับแล้วก็ที่เตะตาผมอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือแผงชาร์จนะครับดู เพื่อนๆนะครับแผงชาร์จจะอยู่บริเวณนี้นะครับเพราะถ้าโดนน้ำไปนานๆนี่ยังไม่รู้ว่าจะเสียหายหรือเปล่านะครับแต่ส่วน Z เก้าร้อย เขาได้เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค ตัวนี้เจ้าของรถได้ไปใส่เป็นท่อ เอส ซี มานะครับท่อตัวนี้เดินเป็นเดินคอ น่าจะเป็นสองนิ้วนะครับเนี่ยเดินคอเป็นสองนิ้วมานะฮะ แล้วก็จะมีการล้มของอิซูมานะฮะ อิซูมา แล้วก็ไล่น็อตทองแข็งนะครับ อันนี้เป็นการล้มของ Kawasaki ตรงรุ่นเลยนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆคงอยากฟังเสียงแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ฟังนะครับ ท่อ เอส ซี นะครับ ค่อนข้างที่จะดุดันนะครับ แล้วก็ เสียงที่ทุ้มออกจากเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ โอเคครับเกรงใจข้างบ้านเขานะ อ่า ให้อารมณ์คล้ายๆกับรถตัวพันปีเก่านะครับ เหมือนพวก ซี บี อาร์ พันที่มี อาการหอบของเครื่องยนต์นะการเดินรอบของเครื่องยนต์ที่มัน คล้ายๆกับตัวพันนะครับ ให้อารมณ์นี้นะครับ โอเค ถามว่า Z แปดร้อย เป็นรถที่ยังน่าเล่นอยู่ไหมสำหรับผมคือรถที่ยังน่าเล่นอยู่นะครับ เพราะว่า ถึงไม่มี เอ บี เอส แต่ก็ มีระบบที่เซ็ตช่วงล่างมาอย่างดีนะครับ แล้วก็รถค่อนข้างที่จะ balance รถดีนะครับ ก็สำหรับผมก็คือ Z แปดร้อย ยังน่าเล่นอยู่นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาอยู่นะครับ ส่วนมากนี่รถมือสองนี่ค่อนข้างที่จะหายากครับ เพราะว่าส่วนมากเขาจะเก็บกันนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นขี่แล้วนะครับ ที่จะเห็นขี่ก็คือ Z เก้าร้อย นะครับ ที่ยัง เยอะนะครับในตลาด แล้วก็อีกไม่นานนะครับ จะมี Z เก้าร้อย ตัวใหม่ที่เป็นจอแบบ อะไรนะจอแบบ Full แอล อี ดี Full ซี ดี นะครับ จอจอสี แล้วก็ไฟหน้าคล้ายๆกับ Ninja สี่ร้อย นะฮะ ผมคิดว่า Kawasaki ออกแบบรถนี่หน้าตาพวกตระกูล Z จะออกหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้าน เอ็ม บี Street Shop นะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็ทีมงานนะครับที่ตากล้องนะครับ น้องชายดุกหำซิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามน้องชายผมด้วยนะครับ ก็เพิ่งทำช่อง YouTube เหมือนกันนะครับเฮฮาไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ